เป็นความสุขเป็นวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวครับของเกษตรกร เมื่อเช้าไปทำบุญได้ขี้เหล็กมาครับ ทางไปวัดไปเจอขี้เหล็กก็เก็บมาขี้เหล็กข้างทาง เอามาต้มครับเอามาต้มทำกับข้าวถือว่าเป็นสุดยอดกับข้าวของคนอีสานครับ กินแล้วไม่เป็นมะเร็ง ขี้เหล็กครับทานเป็นประจำ ระบบทางเดินอาหารดี ไม่เป็นมะเร็ง นี่แหละคือความสุขของเกษตรกรคนเลี้ยงวัวครับ ใช้ชีวิตตามวิถีของคน พื้นบ้านเลย ครับปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับ ที่บ้านนั้น จะปลูกทุกอย่างที่กินได้ มีโอ่งแดงเก็บน้ำฝนเอาไว้กินครับ ก็นี่แหละครับคือความสุขเลย ความสุขที่สัมผัสได้ที่คอกไม้สักฟาง เช้าๆ ครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวทำกับข้าว มองไปก็มีความสุขครับ เด็กๆออกมาเล็มหญ้าเช้าๆครับที่คอกปล่อย ของคอกไม้สักฟาง ฟังเสียงนกเสียงกาครับ เสียงไก่แจ้ก็มี นี่นะครับคือเคล็ดลับของความสุขของเกษตรกรครับ สร้างสวรรค์บนบ้านนาให้กับตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ก็มีความสุข อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเสียงนกเสียงกาครับ ทิวไม้ใบหญ้า พูดง่ายๆก็คือใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่มีครับ เติมเต็มสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ให้กับตัวเอง